สวัสดีครับผมไลออนนะครับจากช่องบุญสมรถบ้านนะครับวันนี้เดี๋ยวจะพามาชมรถกระบะแคปนะครับ เฉพาะแบรนด์โตโยต้านะครับมีอยู่4คันครับนะครับซึ่ง4คันนี้นะครับก็จะมีทั้งปีเก่าปีใหม่นะฮะแล้วก็ เป็นขับเคลื่อน4ล้อคันนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อมี1คันนะฮะที่เหลือก็จะเป็นขับเคลื่อน2ล้อนะครับ นี่ นะครับ วันนี้ใครหาอยู่เนาะนะฮะมีสีขาวมีสีดำนะฮะแล้วก็สีส้มนะฮะมีให้เลือกนะครับทั้งขับเคลื่อน2ล้อแล้วก็ขับเคลื่อน4ล้อนะฮะ พร้อมราคานะฮะอย่างชัดเจนนะครับนี่ก็จะมีคันนี้ แคปนะครับเป็นแคปนะฮะเดี๋ยว4ประตูเดี๋ยวจะทำ EP หน้าใครหา4ประตูอยู่คอมเมนต์มาเดี๋ยวจะเอา4ประตูรวมกันแล้วก็มาถ่ายเรียงกันให้ดูเลยนะครับวันนี้พามาชมแคปก่อน4คันนะครับพามาดู ภายในนะฮะพร้อมราคารายละเอียดนะครับผมก่อนที่จะรับชมคลิปวิดีโอนะครับฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูที่คันแรกเป็นคันนี้เลยก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Hilux Vigo Champ ครับเป็นเครื่อง 2005 VN Turbo 144 แรงม้าครับเป็น Prerunner ยกสูงกระบะแคปเปิดได้ปี 2013 คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 269,000 บาทนะครับราคา 269,000 บาทนะครับผมนี่ นะครับ เป็น Hilux VN Turbo นะครับ ตัวนี้นะครับแม็กเป็นแม็กของ โตโยต้าแต่เป็นแม็กตัวท็อปเลยของ4ประตูนะครับซึ่งกระบะแคปเนี่ยไม่ใช่แม็กแบบนี้นะฮะ ตัวนี้จะได้เป็นแม็กท็อปที่สุดแล้วของ Vigo Champ เพราะฉะนั้นท่านได้ตัวท็อปนะครับท่านได้ตัวท็อปแต่ถ้าหากไม่ชอบผมเปลี่ยนใหม่ให้แต่บอกเลยว่าคันนี้นี่คือแม็กตัวท็อปนะครับผมประมาณนี้ส่วนในของตรงตัวยางนะครับยางปี 2024 ยางปี 2024 นะครับยางไม่ใช่ยางเปอร์เซ็นต์นะครับนะฮะเป็นยางป้ายแดงเลยนะฮะยางออกใหม่เลยนะครับนี่ ดอกยางลึกแน่นอนนะฮะลึกๆเลยนะฮะยางลึกนะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะเป็นยางใหม่4เส้นซึ่งผมซื้อมาในราคานะฮะรวมติดตั้งก็ 12,000 บาทนะครับยาง 12,000 นะฮะเราไม่ต้องไปเสียเงินแล้วผมจัดการให้เรียบร้อยนะครับ ถัดไปนะครับ สีสันนะครับ สีภายนอกตัวรถนะครับ สีไม่ต้องเอาไปทำอะไรเลย สีภายนอกไม่ต้องเอาไปทำอะไรเลยนะฮะ รถได้เดิมไม่เคยชนนะฮะไม่ต้องทำสีไม่ต้องเก็บงานอะไรนะฮะพร้อมใช้เลยนะครับ แม็กไลเนอร์ก็จะเป็นของโตโยต้าของเดิมด้วยนะฮะไม่มีการเจาะข้อไม่มีการเสริมข้างนะครับ กันชนท้ายอะไรอยู่ครบหมดนะครับ นี่ยางอะไหล่อยู่ครบยางอะไหล่เดิมไม่เคยลงพื้นเลยนะครับตัวถังก็เป็นตัวถังเดิมนะครับเฟืองท้ายก็เป็นเฟืองท้ายเดิมท่อเป็นท่อเดิมนะฮะ แชสซีเป็นแชสซีเดิมแหนบก็เป็นแหนบเดิมนะครับโช้คเช่นเดียวกันเป็นโช้คของเดิมนะครับนี่นะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับผมพร้อมใช้เลยนะครับ ดูภายในกันเล็กน้อยนะครับ นี่ครับภายในครับ ภายใน นะฮะ เกียร์ธรรมดาครับ เบาะเป็นเบาะ เขาเรียกอะไรเบาะผ้านะฮะเบาะผ้า นะครับ นี่นะฮะด้านในแคปก็สวย นะครับประมาณนี้ รถคันนี้นะครับ เลขไมล์เยอะหน่อยนะฮะ330,000นะฮะก็วิ่งค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ330,000แต่นะครับมีแต่หน่อย ลูกค้าเข้าศูนย์โตโยต้าตลอด ลูกค้าเข้าศูนย์โตโยต้าตลอดนะครับนะฮะรถมีปัญหาอะไรคือเข้าศูนย์ตลอดนะฮะ แล้วข้อดีนะฮะของการเข้าศูนย์หนึ่งครับ ชิ้นส่วนหรือ อย่างพวกสายพานหรือว่าเกี่ยวอะไรที่มันเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะฮะเขารับประกัน2ปีนะฮะหรือว่าเลขไมล์ประมาณหลักหมื่นโลนี่แหละนะฮะเขารับประกันนะครับ2ปีถือว่านานมากรับประกันอะไรเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ถือว่าดูแลดีเลยนะฮะแล้วก็น็อตไม่ขยับด้วยรถได้เดิมด้วยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยสำหรับวีโก้คันนี้ในราคา 269,000 บาทนะครับกับเลขไมล์ประมาณนี้ถือว่าโอเคแล้วนะฮะซื้อไปนะครับก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะฮะอันนี้ผมเปลี่ยนให้นะฮะแล้วก็โอนให้ฟรีบริการส่งให้ฟรีนะครับลูกค้าพร้อมใช้งานเลยนะฮะ นี่ฮะสวยงาม ภาษีก็ต่อให้แล้วเป็นภาษี69นะครับผมฝากกันด้วยครับวีโก้แชมป์ 269,000 บาทสีขาวคันนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับถัดไปนะครับ มาดูสีดำกันบ้างครับตัวนี้มีการแต่งกระจังหน้าที่เป็นออฟโรดหน่อยนะครับแต่ว่านี่คือขับเคลื่อน2ล้อนะครับแต่คันนี้นะฮะ ราคาสูงขึ้นมาอีกแต่ เลขไมล์น้อยนะครับเลขไมล์น้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Toyota Hilux Vigo Champ ครับเป็นเหมือนกันเลยเครื่อง 2005 เหมือนกันเป็นตัว E เหมือนกัน VN Turbo 144 แรงม้าเหมือนกันแต่สิ่งที่ต่างกับคันขาวนั่นก็คือ รถคันนี้ปี 2015 คันนั้นปี 13 นะฮะซึ่งปี 15 เนี่ยนะครับ ช่วงปี 14 ถึง 15 ภายในห้องโดยสารจะเป็นสีดำ ภายในห้องโดยสารจะเป็นสีดำ VN Turbo เหมือนกันแต่ภายในห้องโดยสารจะเป็นสีดำนะฮะ นี่เป็น Prerunner นะครับ นี่ครับ คือปีนี้เนี่ยเขาจะเป็นตัวสุดท้ายและก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็น Hilux Revo นะฮะ นะครับปี 14 ปี 15 ไม่ว่ารถจะสีอะไรก็ตามนะครับ ไม่ว่ารถจะสีอะไรก็ตามจะภายนอกจะสีขาวสีดำ นะฮะสีบรอนซ์นะฮะสีเทา ภายในเป็นสีดำแบบนี้ ภายในจะต้องเป็นสีดำแบบนี้ นะครับและเขาจะมีแอร์แบ็กให้คู่หน้าเลยนะฮะรวมถึงนะครับ จอกลางสามารถบลูทูธได้อันนี้เป็นจอทัชสกรีนที่เขาแต่งขึ้นมานะฮะก็จะมีความอำนวยความสะดวกมากขึ้นนะครับในเรื่องของ ดู YouTube ฟังเพลงเล่น Facebook เหมือนเป็น iPad อีกเครื่องหนึ่งเลยนะครับเบาะเป็นเบาะผ้าเหมือนกันแต่ว่าเบาะจะเป็นสีดำและคอนโซลเป็นสีดำนะครับภายในเป็นโทนสีดำนะครับ ก็จะได้ในเรื่องของ ความสปอร์ตนะครับมากกว่า นะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรครับพร้อมใช้เลยนะฮะ รถสวยมากนะฮะภายในภายนอกไม่ต้องทำอะไรนะครับ ตรงไหนเป็นรอยบุบลักยิ้มผมเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยคือเอาง่ายๆว่าลูกค้าเอาแบบว่าพร้อมใช้งานเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นตัว E นะครับเช่นเดียวกันนะครับแม้อาจจะไม่ใช่ตัวท็อปแต่ว่ารุ่นตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายสังเกตว่าคันขาวคันดำเนี่ย ตัว E เหมือนกัน นะฮะ ตัว E เหมือนกันแต่บางรุ่นเนี่ยคือมันเป็นยิ่งปีใหม่เข้าไปออปชั่นมันก็พิเศษมากขึ้นนะครับ นี่นะฮะใครหาอยู่นะครับนี่ สีดำนะ ฮะ สวยย้ำว่ารถสวยเลย นะฮะรถสวยดูดีนะฮะเบาะตึงๆไม่ขาดและเลขไมล์คันนี้ดูเลขไมล์ผมลืมถ่ายเลขไมล์ดูรอบคันครับ ก็ในเรื่องของแม็กเนาะนะครับ แม็กเนี่ยจะเป็นแม็กของ Revo นะฮะเป็นแม็กสูงกว่าแชมป์แล้วนะฮะเป็นตัวใหม่แล้วแล้วก็ยางเนี่ย นะครับเป็นยางปี 25นะครับยางเนี่ย ยางใหม่4เส้นนะฮะซึ่งผมเหมามานะครับ ผมเหมาชุดนี้มาเวลาขายผม คือต้นทุนมันไม่สูงเราไม่ต้องจำเป็นที่ต้องบวกกำไรเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นท่านได้ยางใหม่แล้วก็ได้ในราคาที่คุ้มแน่นอนนะครับเพราะว่าผมซื้อเนี่ยไม่ใช่ซื้อทีละชุด2ชุดนะครับผมซื้อหมดเป็นแสนเฉพาะยางชุดนี้ผมเน้นขอบ17เลยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคนหาตัวสูงเยอะมากทั้งกระบะแคปแล้วก็ที่เป็น4ประตูนะฮะผมซื้อมาดองไว้เลยนะครับ กันชนหน้านะฮะโอ้โหเหล็กอะเหล็กทั้งนั้นฮะนี่กันชนหน้าเหล็กทั้งนั้นนะฮะ แข็งมากอะนะฮะแข็งมากใหญ่ๆอย่างนี้ท่านดูครับใหญ่ไม่ใหญ่ครับดูมือผมครับโอ้โห โอ้โหออฟโรดอะนะฮะ มีไฟอะไรเสริมเข้ามาด้วยนะครับเป็น LED นะครับ มีตะขอให้นะฮะ นี่โอ้โห ข้างล่างโอ้โหสวยเลย เดิมๆฮะ นะครับโอเคมีที่ลากจูงด้วยนะฮะแต่งสวยแต่ถ้าไม่ชอบ ถอดออกให้เดี๋ยวเอาหาของเดิมใส่ให้นะฮะตามสะดวก นะครับ คันนี้นะฮะเลขไมล์ 119,000 โล ราคาก็อยู่ที่ 299,000 บาทนะครับ ปี 15 ใหม่กว่าคันนั้น 2 ปีแล้วเลขไมล์แค่ 120,000นะครับทำให้รถเนี่ยนะฮะราคามีการอัพที่สูงมากขึ้นแล้วก็มันเป็นวีโก้แชมป์ตัวสุดท้ายแล้วด้วยนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมใหม่นะฮะ ปี 15 เนี่ยตัวสุดท้ายแล้วนะฮะ นี่เลขไมล์ 119,800 โลนะครับหน้าจอทัชสกรีนเป็น Android 12 นะฮะนี่สวยๆนะครับ ฝากกันด้วยนะครับ299นะฮะปี 15 นะครับนี่ ถัดไปนะครับ คันนี้พร้อมใช้เช่นเดียวกันนะครับเป็น Toyota Hilux Vigo Champ นะครับ เป็นเครื่อง 2005 เกียร์ธรรมดาขับเคลื่อน 4 ล้อ นะครับเป็น VN Turbo นะครับ144 แรงม้านะครับเป็นเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อน 4 ล้อ รถปี 2012 เป็น Prerunner นะเกียร์ธรรมดา 4 นะฮะ ตัวนี้นะครับ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 379,000 บาทนะครับเป็นแบรนด์ โตโยต้า ปี 12 Vigo Champ นะฮะเลขไมล์ 114,000 โลคันนี้รับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีเต็มนะฮะ นี่นะครับมีการทำประกันให้ด้วยสำหรับโปรคันนี้นะครับ นี่ 4x4 นะฮะ 4x4 นะฮะ นะฮะราคาพูดคุยตัว E นะครับพูดคุยสอบถามกันได้ลดกันได้นะฮะราคาลดหย่อนได้นะฮะ หรือบางคนไม่อยากทำประกันเครื่องเกียร์เนี่ยผมลดให้ 10,000 กว่าบาทเลยนะฮะสำหรับสิทธิพิเศษนะฮะเผื่อท่านมีประกันที่อยากทำเองหรือไม่ทำนะฮะเพราะจริงๆผมว่าเลขไมล์แค่100,000นิดๆเนี่ยแสนกว่าโลเนี่ยนะฮะ มัน ประมาณตัวนี้เลขไมล์เท่าไหร่ 114,000 โลเนี่ยจริงๆไมล์เท่านี้ไม่ต้องทำก็ได้โตโยต้าฟังเสียงเครื่องรู้เลยนะฮะทนอยู่แล้วนะฮะแต่จะทำก็ได้มันเป็นโปรโมชั่นที่ผมเสริมเข้ามาให้แต่ถ้าไม่เอา ผมหักให้ประมาณ 10,000 กว่าบาทเลยนะฮะเพราะว่าทำประกันไว้ให้ด้วยนะฮะถ้าจะก่อนซื้อเนาะนะฮะจะทำประกันให้ นะครับ นี่ จริงๆมันก็ทนอยู่แล้วครับนะฮะประกันที่ผมทำให้เนี่ยมีปัญหาเข้าศูนย์นะฮะมีปัญหาเข้าศูนย์เพราะว่าก่อนจะทำประกันเนี่ย ผมก็ต้องเอารถคันนี้เนี่ยไปให้บริษัทที่เมืองไทยประกันภัยเนี่ย ตัวแทนเนี่ยเขาจะมีคนพนักงานมาตรวจสอบในเรื่องของเครื่องยนต์ว่า มัน เครื่องดีไหมอะไรยังสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ เขาก็จะเช็คประมาณนี้นะฮะแต่ก็ไม่นานทำแป๊บเดียวนะฮะ1 ชั่วโมงเสร็จนะครับ ก็มีการตรวจสอบนะฮะเพื่อความมั่นใจว่ารถคุณไม่ใช้สมบุกสมบันนะก่อนที่จะทำประกันนะครับไม่งั้นเขาเจ๊งเลยนะแบบว่ารถเราเก่าๆอยู่แล้วเอาไปทำประกันให้เขามาซ่อมให้อย่างนี้ก็ไม่ใช่นะฮะเขาขาดทุนแย่แน่นอนเขาต้องมีคนมาตรวจสอบนะครับเพราะฉะนั้นท่านไว้ใจได้อีกระดับหนึ่งเลยคือมีประกันที่จะมาคอยรถให้ท่านแทนด้วยนะฮะเพราะว่าเขาก็ต้องเสียเงินให้ท่านเหมือนกันถ้าหากรถมันมีปัญหาหรือเป็นอะไรขึ้นมาใช่ไหมครับประมาณนี้ นี่เกียร์ธรรมดาขับเคลื่อน4 ล้อนะฮะ นี่ครับ นี่นะฮะ สวยงามนะฮะเบาะอะไรก็สวยนะครับส่วนบางคันถามว่าทำไมถึงไม่ทำประกันชั้นไม่ใช่ประกันชั้นหนึ่งประกันเฉพาะเครื่องเกียร์ให้คือบางคันเนี่ยผมไม่ได้บวกค่าใช้จ่ายเข้าไปในนั้นด้วย ทำให้ ไม่สามารถ ทำประกันได้ทุกคันนะฮะแล้วก็มีบางรุ่นที่เขาจำกัดด้วยนะฮะคือเขาจะ บังคับให้ผมทำประกันพวกแบรนด์หลักๆพวกโตโยต้าได้ฟอร์ดได้นะฮะนิสสันได้นะฮะอีซูซุได้นะฮะเพราะฉะนั้นสังเกตว่ารถที่ผมเอาเข้ามาเนี่ยทุกคันเนี่ยจะเริ่มมีการรับประกันแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะสบายใจขึ้นนะครับนี่เป็นโปรโมชั่นเสริมทำไม่ได้ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับ เลขไมล์คันนี้นะฮะ 114,000 โล เลขไมล์ 114,000 โลนะครับนี่เห็นไหม เลขไมล์น้อยนะฮะคือมันยังได้ความสดอยู่ผมว่าจริงๆท่านไม่ต้องเอาไปทำก็ได้นะฮะ เอาเงินไปแต่งอันอื่นเพิ่มดีกว่านะฮะ นี่นะครับสวยนะฮะสวย นะครับ แต่ถ้าใครไม่ทำประกันเนาะซื้อกับผมไป โตโยต้าเนี่ยผมรับประกันเครื่องเกียร์3 เดือนอยู่แล้วนะฮะมีปัญหามาซ่อมฟรีกับผมเลยนะฮะมีปัญหาซ่อมฟรีผมมีอู่รู้ใจอยู่แล้วนะฮะ โตโยต้ามันทนครับนะครับรับประกันให้เลย3 เดือนนะฮะมีปัญหามาหาผมจะดูแลให้นะครับ นี่แม็กนี่แม็กเดิมเป็นแบบนี้ใครอยากได้แม็กกระบะแคปเนี่ยนะฮะ4 ประตูมันจะเป็นเหมือนคันขาวคันแรกนะครับนี่แม็กของมันเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ นี่ขอบ16นะฮะ265 70 R16 นะครับอันนี้ใหม่ด้วยนะฮะยางใหม่ด้วยยางปี22นะครับนี่ดอกลึกๆเลยคือมันไม่ค่อยได้ใช้ครับนะฮะดอกมันลึกอยู่ยางปี22อ่ะถามว่ายาง3 ปีแล้วทำไมมันถึงดอกยังดีอยู่ก็คือเขาไม่ได้ใช้ดูเลขไมล์ดิครับ110,000 โลอ่ะนะฮะนี่หมายเลขชัดซีชัดเจนเลยนะฮะ สวยนะฮะสวยนี่โอเค ฝากกันด้วยเนาะคันนี้379,000 บาทปี12นะฮะเกียร์ธรรมดา4นะฮะ กันชนหน้าให้ด้วยนะฮะ รุ่นแชมป์นะครับ นี่ ถัดไปนะครับ คันสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้นี่คือ Toyota Hilux Revo เป็น 2.4 เป็น TRD Sportivo นะฮะ เป็นตัวยกสูงนะครับ Prerunner นะครับ รถปี 2016 ครับ เลขไมล์ 120,000 โล เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด คันนี้เช่นเดียวกัน รับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีเต็มมีปัญหาซ่อมศูนย์นะฮะ หรือเลขไมล์ 30,000 โล อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะฮะ นี่ นะฮะ นี่ ราคา 370,000 นะ Revo นะฮะ ไมล์แค่ 120,000นะฮะ เอาโปรจุกๆไปรับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีเต็มนะฮะ นี่ roll bar TRD สวยๆแบบนี้ ตัวTRD นี่อักษรนะฮะ ท้ายนะฮะ นี่นะฮะ นี่ แม็กไลเนอร์ของโตโยต้าเปื้อนหน่อยนะครับ พอดี มันอยู่ฝนน่ะนะฮะ อยู่ฝนเดินนี้มันสาดเข้ามา มันโดนนะฮะ แต่ก็ไล่เช็คกันเรื่อยๆนะฮะ จอดในร่มตลอด ด้านหน้าจอดในร่มหมดเลย ไม่ให้คอนโซลเสียนะฮะ เนี่ยต้องดูแลดีพวกรถใหม่ๆเนี่ยผมจอดในร่มตลอดนะครับ นี่ก็อาทิตย์หนึ่งเอาไปจอดตากแดดครั้งหนึ่งบ้างนะฮะ ให้มัน ไปฆ่าเชื้ออะไรบ้างอยู่ตรงแต่ร่มมันก็ไม่ดีเท่าไหร่ก็มีการขยับเขยื้อนมีพนักงานดูแลเช็ดรถให้ประจำนะฮะไม่ต้องห่วงว่า รถจะตากแดดรถเปียกฝนหรือว่า อยู่พื้นที่น้ำท่วมไม่มีเลยนะครับรถผมเนี่ยคัดสภาพคัดเกรดแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้นะฮะ นี่รับประกันว่ารถเดิมนะครับแล้วก็ ไม่เคยชนหนักรับประกันไมล์แท้นะฮะ นี่สวย สวยเลย นะครับ โอเค เกียร์ธรรมดานะฮะจอเป็น TAD นี่คอนโซลอะไรก็สวย เดี๋ยวดูนี่ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์มันต้องปิดประตูก่อนนะครับ เลขไมล์ถึงจะขึ้น นี่เลขไมล์120,000 โลเลขไมล์120,000 โลพวงมาลัยเนี่ยมีแอร์แบ็กให้มี multifunction ให้มีระบบ ที่สามารถปรับเกี่ยวกับหน้าจอกลางได้นะฮะของเรือนไมล์นะครับซึ่งมันจะเป็นอนาล็อกผสมกับดิจิตอลนะครับผม รุ่นนี้ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับที่จอกลางเนาะนะฮะ มีโหมด Eco Power ให้นะครับนี่เบาะอะไรก็สภาพสวยก็สวยๆเลยพร้อมใช้เลยนะครับผมนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับคันนี้นะฮะ จากแฟนได้ซื้อสดได้แม็กเป็นแม็ก TRD ของเดิม ยางเป็นยางใหม่17นี่ยางนี้ผมก็ นะฮะเหมือนกับคัน นั้นคันดำอ่ะนะฮะนี่ครับยางดอกลึกๆเลยนะฮะ ยางปี25ยางปี25นะฮะ นี่ครับ เนี่ย นะครับ ยางปี 25นะครับ คันไหนยาง3ปีขึ้นไปอะไรพวกนี้ผมก็เปลี่ยนแล้วนะครับถ้า3ปีขึ้นไปพวก4ปีเนี่ยผมเปลี่ยนเลยนะฮะก็อันนี้ยางใหม่ใหม่นะฮะอันนี้ก็ยังใช้ได้ใหม่ด้วยแล้วก็สภาพยังสวยนะฮะก็เรื่องยางเนี่ยไม่ให้หายห่วงเลยนะฮะสบายใจได้นะครับ นี่นะฮะนี่เห็นไหม พวกยางเนี่ยอยากได้ยางออฟโรดก็ได้นะฮะผมเปลี่ยนให้ได้ยางออฟโรดอ่ะ นะฮะได้บอกได้นะครับ ดูแลให้หมดนะครับวันนี้มาอัปเดตเฉพาะโตโยต้าไม่พาดูกันอื่นนะครับเดี๋ยวมันจะ ยาวมากแน่นอนนะฮะ โอเคประมาณเท่านี้ฝากกันด้วยนะครับทั้งสำหรับ สี่คันนี้เดี๋ยวพาดูราคาทีนึงนะฮะ ตัวนี้ Toyota Revo 2.4 TRD นะฮะปี 2016 เกียร์ธรรมดา เป็นดีเซลราคา 370,000 บาทนะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Hilux Vigo Champ เครื่อง 2005 ตัว E ขับเคลื่อน 4 ล้อ Prerunner นะฮะเกียร์ธรรมดาโฟนะครับเลขไมล์ 114,000 โลนะฮะราคา 379,000 บาทนะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Hilux Vigo Champ เครื่อง 2.5 ตัว E VN Turbo Prerunner นะครับ เลขไมล์ 119,000 โล นะฮะรถปี 15 ตัวสุดท้ายแล้วนะครับของ Vigo Champ ราคา 299,000 บาทนะฮะได้แบบนี้ไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Hilux Vigo Champ เครื่อง 2005 ตัว E VN Turbo เหมือนกัน Vigo เนี่ย3คันนี้เนี่ย VN Turbo 144 แรงม้าเหมือนกันนะครับเป็น Prerunner ปี 13 ราคา 269,000 บาทนะครับเป็นประมาณนี้ทั้งหมดรีวิวเป็นประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็ ใครที่เดินทางมาชมนะครับ ร้านผมอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับอยู่ใต้สะพานลอยทุกวันมันจะมีรถจอดอยู่ข้างหน้าแต่วันไหนฝนตกอาจจะไม่เอาออกนะครับเพราะว่ารถมันจะชื้นเปียกฝนด้วยนะครับทุกวันเนี่ยจะมีรถจอดอยู่ข้างหน้านะฮะอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็ป้ายนี้สนใจโทรมาได้เลยนะฮะนี่ เบอร์โทรนะครับ 0942742233 สามารถติดต่อมาได้นะฮะนี่หน้าร้านนะฮะหน้าร้านเรานะฮะมีป้ายนะฮะ ทุกคัน ราคาติดชัดเจนไม่บอกสุ่ม4สุ่ม5ราคาติดชัดเจนนะฮะ แต่ถ้าคันไหนราคาไม่ติดแล้วไม่มีในรีวิวนะรถคันนี้เข้ามาอันนี้คันนี้เข้ามาใหม่นะฮะคันนี้เข้ามาใหม่นะครับนิสสันออโต้โฟเข้ามาใหม่แต่ยังไม่พามาชมนะฮะแต่รอดูว่ารถโคตรสวยนะครับ อันนี้โอเค ฝากกันด้วยเนาะสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณเท่านี้นะครับใครที่มารับชมชอบการรีวิวแบบนี้นะฮะถ้าหากมีประโยชน์สำหรับท่านก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยหากชื่นชอบผลงานฝากกดติดตามไว้เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่จะรีวิวให้รับชมกันเรื่อยๆตลอดนะฮะ ร้านตั้งอยู่ตำบลท่าพระจังหวัดขอนแก่นนะครับผมมาไม่ถูกหรือไม่เข้าใจอะไรอย่างไรอยากสอบถามตัวรถโทรสอบถามมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้หน้าจอด้านบนได้เลยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรติดต่อไว้ให้ตลอดคลิปนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆที่รับชมจนจบครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ